ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Pick a card นะคะ ในหัวข้อที่ว่าถ้าฉันหายไปนะคะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ จะเหมาะกับ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ในรูปแบบของไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่ามีคนคุยอะไรแบบนั้น แบบที่กำลังเจอเป็นประเด็นปัญหาอะไรบางอย่างกันอยู่นะคะ แล้วก็คิดว่า เอ๊ะ ฉันจะหายไปดีไหมอะไรอย่างเงี้ย บางทีคลิปนี้อาจจะช่วยคุณได้นะคะ แล้วก็ใน EP นี้นะคะ มาด้วยกันทั้งหมด 4 เด็กนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกกันนะคะ เริ่มจากกองนี้เป็นกองที่ 1 นะคะ 2 3 และ 4 นะคะ ตั้งสมาธิแล้วก็เลือกไพ่กองที่ดึงดูดสายตาของพวกคุณมากที่สุดนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ที่กองที่ 1เอาละค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่ 1 นะคะ หรือว่าเลือกที่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อาการเป็นยังไงนะคะ เริ่มจากประเด็นปัญหาในความสัมพันธ์นี้ก่อนนะคะ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ประเด็นของความสัมพันธ์นี้นะคะ ก็คือในเรื่องของความชัดเจนนะคะ หรือว่าความยุติธรรม มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กำลังเรียกร้องหาความยุติธรรมอยู่นะคะ ซึ่งก็เป็นประเด็นกันมานาน หมายความว่าคือถ้าสมมุติว่าพวกคุณเคยคุยกันเรื่องแบบนี้แล้ว ก็น่าจะเคยคุยกันเรื่องแบบนี้อีกในปัจจุบัน คือคุยกันหลายรอบมากอะว่าเฮ้ยสรุปแล้วความสัมพันธ์ของเรามันจะเป็นยังไงกันแน่ มันจะคบไหมล่ะ หรือว่ามันจะเป็นยังไง มันจะชัดเจนกว่านี้ไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็พยายามหาคำตอบอะนะคะ แต่ว่า เหมือนกับว่ามันไม่เคยได้รับคำตอบในแบบที่จริงๆเลยอะ เป็นไพ่ The Fool ค่ะ เราไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้กำลังเดินไปในทิศทางไหนกันแน่ มีกันอยู่แต่บางครั้งบางทีก็รู้สึกว่าเหมือนไม่มีนะคะ คนคนนี้ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวหายเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เราเองก็เดาใจเขาไม่ออกนะคะ แต่ก็ไม่ได้กล้าตัดสินใจหรอกว่าเราจะทำยังไงกับเขาดีนะคะ แต่ถามว่าเบื่อไหมในความสัมพันธ์เนี้ย เบื่อแล้วนะคะ เพราะว่าอย่างที่ซิดบอกไปคือเราคุยถึงเรื่องความ ชัดเจนกันมาบ่อยครั้งแล้ว คุยจนเบื่อค่ะทุกคน นะคะ มันก็เลยทำให้เนี่ยแหละค่ะ ได้พอเบื่อแล้วเนี่ย ก็เลยได้มานั่งคิดว่า เอ๊ะ หรือว่าเรานะคะจะหายไปดีจากเขาคนนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแล้วถ้าเราตัดสินใจหายไปล่ะนะ มันจะเป็นยังไง ถ้าเราตัดสินใจหายไปนะคะ สำหรับกองที่ 1 จะเป็นยังไง เขาตามนะ เขาอาจจะคือในกรณีที่คุณบล็อกกันนะคะ เขาก็อาจจะติดต่อมาผ่านทาง คนรอบข้างของคุณนะคะ อาจจะเป็นเพื่อนของคุณหรือว่าเป็นคนรู้จักที่เราทั้งคู่มีร่วมกันนะคะ ก็อาจจะติดต่อมาแล้วก็มาบอกคุณอีกทีนะคะว่าเขาเองต้องการโอกาสนะกลับมาคุยกันอีกได้ไหม blah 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 นะคะ ในกรณีที่คุณไม่บล็อกเขาเองก็อาจจะติดต่อคุณโดยตรงนะคะ แล้วก็บอกคุณว่าขอโอกาส ทีนี้ประเด็นก็คือเวลาที่เขากลับมาเนี่ย เขากลับมาในเวอร์ชันค่อนข้างดี มันเป็นเวอร์ชันที่คุณชอบ และเป็นเวอร์ชันที่ทำให้คุณมีความสุขนะคะ ต้องบอกว่า บางสิ่งบางอย่างในตัวเขาทำให้คุณ happy แล้วก็มีความสุข แล้วก็ยังอยากที่จะอยู่ตรงนี้ต่อไปนะคะ แล้วคุณจะได้เจอคนคนนั้น ถ้าคุณหายไปนะคะ หมายถึงได้เจอคนที่แบบต้องการคุณมากๆ รักคุณมากๆนะคะ พยายามแสดงออกว่า ขาดเราไม่ได้อะไรแบบนี้จะเป็นจะตายอะไรประมาณนั้นนะคะ แต่ถามว่ากลับไปแล้วเป็นเหมือนเดิมไหมนะคะ ก็ต้องตอบว่าเป็นเหมือนเดิม เพราะว่าลายไพ่เนี่ยออกมาพร้อมกับ Magician นะคะ คือไม่ได้มาแบบดี ไม่ได้มาแบบใสสะอาดเท่าไหร่หรอกนะคะ เราจะยังไงต่อไป หายไปเขาตาม นะคะ แล้วจะยังไงต่อไปคะ กับกองนี้ ความสัมพันธ์นี้ขึ้นอยู่ที่คุณเลยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองที่1ว่าคุณจะเอายังไงกับมันต่อไปนะคะ ถ้าสมมุติว่าเลือกที่จะให้โอกาสต่อไปก็อย่างที่บอกนะคะ เขาก็น่าจะเป็นแบบเดิมนะคะ ก็คือยังคง มีเรื่องให้เราเสียใจเหมือนเดิมนะคะ ยังทำแบบเดิมอยู่ เพราะว่าเอาเข้าจริงคนคนนี้ก็ไม่ได้พร้อมหรอกในการที่จะ settle down ที่ใครอะ ไม่ได้พร้อมที่จะหยุดที่ใครหรอกค่ะ แต่ว่าบางครั้งบางทีเขาก็จำเป็นที่จะต้องพูดในเชิงของขายฝัน เพราะเขารู้ว่าเราอยากได้ยินอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคนที่เลือกกองที่1นี้นะคะ ปัญหานี้ดูจะไม่มีทางออกใดนอกจากตัวคุณเองจะตัดสินใจนะคะว่าอยากที่จะไปต่อไหมหรือว่าอะไรไหมนะคะเอาละค่ะก็เป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่2นะคะจะเป็นยังไงกันบ้าง เอาละค่ะสำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่2นะคะหรือว่าเลือกไพ่ที่เด็กด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า อาการเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับเด็กที่2นี้เนี่ย ประเด็นปัญหานะคะของความสัมพันธ์นี้ก็คือเป็นในเรื่องของความไม่มั่นคง ในเรื่องของความสัมพันธ์ไม่มั่นคงยังไงคือ เขาก็ดูจะต้องการเรา บ้าง ในบางเวลาแต่ในบางเวลาเขาก็ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้ต้องการเรา เหตุผลเป็นเพราะว่าตัวเขายังคงรักตัวเองอยู่มากยังรักพื้นที่ส่วนตัวอยู่มากยังไม่พร้อมในการที่จะเสียสละอะไรบางอย่างเพื่อใครไม่พร้อมที่จะลดอะไรบางอย่างเพื่อใครแต่ถามว่าเขาอยากมีความรักไหมเขาอยากมี relationship จริงจังแค่ไหน ลึกๆในใจก็ดูเหมือนอยากมีคนรัก แต่ว่าดูแล้วหลายๆอย่างของเขาไม่พร้อมที่จะเสียสละ เพราะฉะนั้นมันจะย้อนแย้งมากค่ะสำหรับคนคนนี้ เพราะบางครั้งบางทีเขาก็ดูจะชอบเรามาก ดูจะรักเรามาก ดูจะต้องการเรามาก แต่บางครั้งบางทีเขาก็ดูเหมือนไม่สนใจเราเลยนะคะ มันก็เลยจะทำให้คนที่อยู่ในความสัมพันธ์เนี้ยค่อนข้างที่จะงง และก็สงสัยนะคะ และจะมีคำถามว่าทำไมตลอดเวลานะคะ ทำไมอย่างนั้น ทำไมอย่างนี้นะคะ เกี่ยวกับคนคนนี้ เขามีเรื่องที่จะทำให้คุณเซอร์ไพรส์ได้ตลอดนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่ากับคนเนี้ย คนที่ผีเข้าผีออกเนี่ยนะคะ ถ้าเราหายไปเนี่ย เขาคนนี้นะคะจะเป็นอย่างไรบ้าง ถ้าเราหายไปด้วยความที่เขาก็เป็นคนที่รักตัวเองอยู่มากอะเนาะ แล้วก็ยังแฮปปี้กับความเป็นตัวเองอะไรอย่างเงี้ย ในบางครั้งบางทีคุณเชื่อป่าวว่าถ้าคุณหายไปเขาก็อาจจะยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณหาย มันอาจจะต้องรอสักนิดนึงก่อน ใช้เวลาสักนิดนึงก่อนอะไรอย่างเงี้ย เขาถึงจะรู้ว่าเฮ้ยคุณหายไป ถามว่าเขาจะกลับไหม เขาจะตามคุณกลับไปไหม ก็คิดว่าเขาคงตามคุณกลับไปแหละค่ะ เมื่อเขารู้ว่าคุณไม่ได้อยู่ตรงนี้อีกแล้วนะคะ แต่ว่ามันแค่ไม่ได้ในทันทีทันใดเท่านั้นเองนะคะ ช่วงระยะเวลาที่คุณรอเขาเนี่ย ให้เขามาง้อเนี่ยคุณอาจจะท้อใจได้นะคะ เพราะว่าอย่างที่ซิดบอกคือเขาไม่ได้มาเลยในทันทีทันใด ทีนี้ช่วงแกปตรงนั้นเนี่ยคุณอาจจะคิดมากก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจะทดลองหายจากคนคนนี้ซิดแนะนำว่าอย่าคาดหวังให้เขาตามมา หาอย่างอื่นทำไปเลยนะคะ น่าจะดีกว่า ทีนี้ แล้วมันจะยังไงหายแล้ว ถ้าสมมติว่าคุณทดลองหายแล้วเขาจะดีขึ้นไหมคะ สำหรับคุณคนนี้ ถ้าคุณกองที่2หายไปนะคะ เขาจะคิดอะไรได้บ้างไหมเนี่ย อ้าว <laughs> อะไรอ่ะ <chuckles> ถ้าคุณหายไปเขาไม่เกณฑ์จะโกรธเลย เขาไม่เกณฑ์จะเคืองคุณนะคะ เขาหายได้ แต่เราห้ามหายคืออะไรวะ <laughs> งง จริงค่ะ คุณกองสอง คุณกำลังจะไป คุณกำลังสานความสัมพันธ์กับ คนที่เป็น center of the world นิดนึง คือค่อนข้างที่จะอัตราค่อนข้างสูงนะคะ ความเป็นตัวตนค่อนข้างสูง ตัวเองทำได้ คนอื่นทำไม่ได้นะคะ เขาตามคุณกลับไปไหม เขาตามคุณกลับไปแหละค่ะ แต่ว่าเขาจะมีเรื่องงอน หรือว่ามีเรื่องที่แบบไม่พอใจคุณเรื่องนี้นะคะ ทีนี้ไพ่2ใบนี้น่าสนใจมากๆเลยนะคะ มองว่าจริงๆแล้วในกรณีนี้นะคะ คุณกองที่2คุณอาจจะไปสานความสัมพันธ์กับคนที่เขาไม่ได้มีมุมมองความรักเหมือนกับคุณน่ะ มุมมองความรักของเราต่างกันแล้วค่อนข้างที่จะต่างกันมากด้วย ตัวคุณอาจจะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรักกันหรือว่าชอบกันมีใจให้กันมันจะต้องมีเวลาให้กันสิ แต่สำหรับเขาอะเขามองว่ามันอาจจะไม่ต้องตลอดเวลาก็ได้ ก็อาจจะมีเหมือนแบบติดต่อกันเมื่ออยากที่ติดต่อเมื่อที่ต้องการติดต่อเฉยๆอะไรเงี้ย เมื่อความต้องการของสองคนไม่เท่ากันนะคะ และปรับกันไม่ได้นะคะ อยู่ไปยังไงก็มีเรื่องบั่นทอนใจกันแน่นอนนะคะ เพราะฉะนั้น ก็อาจจะต้องพิจารณากันนะคะว่าจริงๆแล้วเรารับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ กับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรือว่ารับได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ กับมุมมองของเขาและมุมมองของตัวเองด้วยนะคะ เรายังเลือกได้อยู่ค่ะ เอาละค่ะ เป็นกำลังใจให้กับคุณกองที่2นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่กองที่3กันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง สำหรับเพื่อนๆนะคะที่เลือกไพ่กองที่3นะคะ หรือว่าเลือกไพ่ที่เด็กด้านหลังนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ น้องแมวแบบนี้นะ เรามาดูกันนะคะว่า อาการเป็นยังไงบ้างนะคะสำหรับคุณกอง3ประเด็นปัญหาความสัมพันธ์นะคะ เป็นในเรื่องของความชัดเจนค่ะ เกี่ยวกับในเรื่องของความสัมพันธ์บางเคสนะคะ คุณทั้งคู่อาจจะทำอะไรกันมากเกินกว่าคนคุยไปแล้ว คือเป็นอะไรที่เหมือนคนรักกันไปแล้วอะนะคะ แต่ว่าในเรื่องของ status ความชัดเจนยังไม่ได้นะคะ ทีนี้ นอกจากจะยังไม่ได้ความชัดเจนแล้วความสัมพันธ์นี้ยังไม่มีความสม่ำเสมอด้วยค่ะคุณขา มีการกลับไปกลับมากลับมากลับไปมามาหายหายนะคะ เอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้เลย ทีนี้เราเนี่ย อาจจะรู้สึกเหนื่อยกับการที่จะต้องปรับตัวเข้าหาเขาตลอดเวลานะคะ เราเลยอยากได้คำตอบว่า เอ๊ะ ถ้าฉันหายไปนะคะ จะเป็นอย่างไรนะในความสัมพันธ์นี้ ทีนี้เราไปดูกัน ว่า ไพ่จะว่ายังไงนะคะสำหรับคุณกอง3ถ้าหายไปนะคะ คุณกอง3เนี่ย หากว่าคุณลองหายไปจริงๆนะคะ ความสัมพันธ์ดูจะไม่ได้แตกต่างอะไรจากเดิมมาก เหมือนกับว่าทำอะไรไปเขาก็ไม่แคร์เราเลยอะค่ะ หายไปเขาก็ไม่ตามนะ จริงๆแล้ว หายไปก็ไม่ตาม เขาจะมาอีกทีเมื่อเขาอยากมา เขาจะติดต่อเราเมื่อเขาอยากติดต่อ แต่เขาจะไม่ตาม เขาจะไม่ถามว่าหายไปไหน เขาจะไม่ถามว่าเป็นอะไร แต่เขาจะกลับมาเมื่อเขาอยากกลับมา ถ้าคุณหายไปความสัมพันธ์นี้มันจะเงียบมากกว่าเดิมอีก นะคะ เราทั้งคู่จะอยู่กันห่างไกลมากกว่าเดิม มีแต่คุณไหมอะที่รู้สึกหรือว่าที่ยังเจ็บกับในเรื่องราวอะไรแบบนี้ คนคนนั้นของคุณดูไม่แคร์เลยนะ เขาดูสบายแบบมากๆ คนคนนี้ดูจะต้องการแค่ความสัมพันธ์ในแบบชั่วครั้งชั่วคราวหรือว่าเป็นความสนุกสนานนะคะ ไม่ได้อยากที่จะรับผิดชอบอะไรมาก เพราะฉะนั้นในเรื่องความรับผิดชอบจึงมีต่ำนะคะ ไม่เหมือนกับเรา เราเนี่ยคิดจริงจัง มันก็เลยมีความคาดหวังตามมาด้วย อะไรหลายๆอย่างก็เลย เพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็สมเหตุสมผล ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูอีกว่าจะเป็นยังไงอีกนะคะ กอง3ขมมาเชียว นะคะ คุณกอง3นะคะ ถ้าหายไปนะคะ จะเป็นยังไง มันไม่มีเลยอะคุณวิธีที่จะทำให้คนคนนี้ตื่นและเบิกบาน คือตื่นแล้วแบบว่า แล้วก็มารับรู้หรือว่าตัดสินใจอะไรอะ เหมือนเขาเองก็เป็นคน selfish อยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะ เขาเองก็ดูไม่ได้เนี่ย ดูไม่ได้จริงจัง ไม่ได้จริงใจอะไรกับเราอยู่แล้วในระดับหนึ่ง แต่ก็จริงและใช่และถูกนะคะ ที่เข้ามาในช่วงแรกอะเขาดูดีมาก คนคนนี้ตั้งหลักมาดูดีมากเลยนะคะ แล้วก็ดูจะทำอะไรแบบ ที่เหมือนจะจริงจังกับเรามาก แต่พอมันมาถึงจุดนี้แล้วอะ เขาเปลี่ยนไปนะคะ เราอาจจะต้องยอมรับความจริงแบบจริงๆนะ ว่าเขาเองเปลี่ยนไปแล้ว เขาไม่ใช่คนเดิมแบบคนที่เราหลงรักหรือว่ามีใจให้นะคะ ถ้าสมมติว่ามองความสัมพันธ์นี้ด้วยความเป็นจริง มองแบบไม่หลอกตัวเองเลย คุณจะได้คำตอบนะ ว่าคุณจะแค่ทดลองหายหรือคุณจะหายไปเลยจากเขาดีนะคะ แต่ใดๆคือคำแนะนำคือความสัมพันธ์นี้ไม่ควรที่จะคาดหวังอะไรใดๆค่ะนะคะสำหรับ คนที่เลือกไพ่กองที่3ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่กองที่4กันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้าง สำหรับเพื่อนๆที่เลือกไพ่กองที่4นะคะ หรือว่า เลือกที่พื้นหลังเป็นแบบนี้นะคะ เรามาดูกันนะคะว่า เป็นยังไงบ้างนะคะ ประเด็นปัญหาความสัมพันธ์นี้คืออะไรนะคะ ประเด็นปัญหาความสัมพันธ์นี้คือคุณมีความรู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันหม่นหมองเหลือเกิน <laughs> มันเติมคุณได้ไม่เต็ม คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันไม่แฟร์นะคะ แต่ลึกๆคุณก็มีความรู้สึกว่า คนคนนี้เขาก็ดี คือในมุมดีอ่ะมันก็ดีต่อใจนะ แต่ในมุมที่เราไม่ชอบอ่ะ เราก็รู้สึกว่าเราอยากจะแบบ เอาออกไปเลยได้ไหม อะไรแบบนั้นนะคะ อาจจะไปดีลกับคนที่ค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงนะคะ หรือว่าอยู่คนเดียวมานาน เป็นพวกแบบรักสันโดษอะไรแบบเนี้ย มันก็เลยทำให้บางครั้งบางทีอะเขาดูสนใจตัวเองมากเกินไปกว่าที่จะสนใจคุณนะคะ ถามว่าเรื่องการรับผิดชอบเรื่องอื่นๆน่ะดีไหม การเท็กซ์หาอะไรหาอะไรเงี้ย คือเขาก็มีดีตามประสาเขา แต่ว่าบางครั้งบางทีเขาดูละเลยเราค่ะ เขาดูแบบว่าสนใจแต่เรื่องของตัวเองมากกว่า บางครั้งบางทีคุณรู้สึกเหงาในความสัมพันธ์นี้ คุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่แฟร์เลยที่เป็นแบบนี้ อะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แล้วถ้าเราหายไปนะคะ จะเป็นอย่างไร สำหรับคุณคนที่เลือกไพ่กองที่4นะคะ คนที่4นะคะ คุณอย่างที่ซิดบอกไปเมื่อกี้ว่าคุณอาจจะไปดีลกับคนที่แบบเขาเป็นคนที่อยู่คนเดียวมานานหรือว่าไม่เคยมีใครอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะไม่รู้ก็ได้นะว่าวิธีการที่แบบปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ในแบบ <laughs> ในรูปแบบของคนรักมันจะต้องเป็นอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาสอนเขากันนะคะ อ่ะ ถ้าเราหายไปจะเป็นยังไงนะคะ ก็กองนี้นะคะ congratulation ด้วยเลยนะคะ เพราะว่าการที่คุณหายไปจะทำให้เขาคิดได้ค่ะ การที่คุณหายไปจะเป็นเหมือนตัวกระตุ้นและทำให้เขารู้สึกกลัวที่จะเสียคุณไปจริงๆ อันนี้กองนี้คือเราแนะนำให้แค่เป็นการทดลองนะ <laughs> เพราะว่ามันเหมือนกับว่า เขาอาจจะใช้ชีวิตแบบด้วยความเคยชินของเขาอะ แล้วเราอาจจะไม่โอเค แต่เหมือนเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องพูดแบบไหน เราก็เลยอาจจะต้องใช้ความรู้สึกเนี่ยมาเป็นตัวช่วยแทนนะคะ ความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นยังไงถ้าหายไป 1 เสียใจ เขาเสียใจแน่นอนนะคะ และจะรู้สึกว่าขาดอะไรไปบางอย่าง ที่เขามีความรู้สึกว่าเขาไม่อาจที่จะสูญเสียไปได้นะคะ ไพ่ค่อนข้างดี เขาจะไปนั่งคิดตรึกตรองตกตะกอนนะคะ และอาจจะกลับมาพูดคุยกับคุณอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการกลับมาคุยเนี่ย ความสัมพันธ์ก็ดูพัฒนาไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี คุณดูไพ่สิสวยงามมากนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับคุณคนกองที่4นะคะ <laughs> ในบรรดา4กองคือโชคดีสุด คือหายไปแล้วเขาก็มีเกณฑ์ตาม และมีเกณฑ์ที่ว่าคุณจะได้ในสิ่งที่ต้องการนะคะ 2ไม้เท้าขึ้นมาเป็นใบแรก อะไรที่คุณสงสัยคุณจะได้รับรู้นะคะ แล้วจะยังไงอีกคะ คนที่เลือกไพ่กองที่4ถ้าหายไปจะยังไง 8ไม้เท้า ประเด็นปัญหาของคุณคนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนไอ้นี่ก็ได้นะ เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่า เป็นพวกไม่แสดงออกความรู้สึก แสดงออกความรู้สึกไม่เก่งนะคะ พูดไม่เก่งอะไรไม่เก่ง แต่ว่าให้สังเกตที่การกระทำของเขาดีกว่า มันจะค่อนข้างที่จะชัดเจนกว่านะคะ เขาอาจจะแสดงอะไรบางอย่างออกมาเพื่อให้คุณรับรู้ว่าเขายังต้องการเราอยู่นะ เขายังอยากที่จะไปต่อนะ ไปต่อในเวไหนอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวอันนี้ก็เดี๋ยวไปลองดูกันในอนาคต แต่ดูเหมือนกับว่าการหายไปของเราจะเป็นตัวกระตุ้นให้เขาคิดได้แหละว่า เขาเป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้อีกแล้ว เขาต้องแคร์เรามากกว่านี้ เขาจะต้อง treat เราดีกว่านี้อะไรแบบนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่ 4 ก็ดูเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เอาละค่ะสำหรับในวันนี้นะคะ Pick a Card ก็ จบแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ รักษาสุขภาพกันนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ